ครับวันนี้ก็ได้ เจอกันเช่นเคยครับทีมงานเราบุญมีบาดาลนะครับ เราก็ได้มาทำการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ให้สำหรับลูกค้าของเรานะครับที่เจาะไฟ เมื่อวันก่อนนะครับ เราก็ได้เอาปั๊มมาลงให้นะครับ ก็ได้เทสน้ำให้ลูกค้านะครับ ชุด6แผงครับชุดนี้ โซลาร์เซลล์ก็ 415 วัตต์นะครับ ชุดโครงสร้างเหล็กกัมมันไนต์ 4 คูณ 2 นิ้วนะครับผม เดินสายเดินอะไรให้เรียบร้อยครับเทฐานบ่อ กับน้ำโหดๆแรงๆครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจครับก็โทรปรึกษาเราได้ครับ 0892784255 นะครับผมบุญมีบาดาลนะครับ เราทั้งติดทั้ง ขุดเจาะทั้งติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับ อยากได้น้ำแรงๆอย่างนี้ก็โทรปรึกษาเราได้นะครับผม ประมาณนี้ครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ